Hello สวัสดีนะครับผมอยู่กับสงกรานต์นะครับผมวันในวันนี้นะครับผมเราจะมาล่าค่าหัวในนีโวกันต่อนั่นเองนะครับผมอยู่กับโอโอและน้องโอมนะครับผมนะฮะเอ่อโอโอฮะเอาผลความมืดมาได้ปะฮะ โอเคป่ะ ตีมันได้ไหม ตีมันได้ไหมตีได้ใช่ไหม
มันกดออกมันกดออกมันกด
โอ้มันออกอ่ะโอ้ไม่มันเลย โอเค
พี่ยังไม่ได้สักตัว
น้องครับพี่ไปพี่ไปเช็คเกาะลงดันแป๊บนึงนะ น้องโอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าพี่ฆ่าเอง
พี่หมดเหรอ
สวย ค่าหัวห้าพันพี่ แตกหนึ่งครับผม
ที่ตรงตรงโรงงานมีคนอ่ะ
ครับผม
คือโบโบโกอ่ะ
พี่พี่เข้าเลย
โบโกซาซา
เจ้าหน้าเจ้าหน้าฆ่าไปแล้วฮะ
เข้า
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
พี่พี่ พี่ผมจอยพี่ไปนะ
ครับ
พี่อย่าห้ามผมนะ
ก็พี่ก็ช่วยพี่ราคาหัวไง เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ได้พี่เลย
น้องฮะหอยหอยหอยยะครับหอยยะหอยยะด้านหน้าด้านหน้า หอยยะด้านหน้า โอ้ทำไมมันอึดจังเลยเนี่ยอึดโคตร
พี่เฉยเลยพี่ เอาเลยพี่เอาเลย
เรียบร้อยเอาเวลต่างกันเกินไม่เป็นไร อะวัด ผมเอง มันมีชื่อบอกด้วยวัดเอ้ยผมขอโทษขอโทษอันนี้ขอโทษ
อ่า เอฟ ซี พี่เหรอ
เออ เอฟ ซี พี่เองพี่ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ น้องฮะเกาะลงดันมีคนฮะเกาะลงดันมีคนเกาะลงดันมีคนฮะ
ได้พี่ได้ เลยพี่
พี่เปิดแล้วกันสโมกก็เกิดด้วย
ก็เอาเอ้ยมันมีสองคนเลยนะ
สองคนเลยเหรอ อ๋อมันไม่เปิด ไม่เปิด พี วี พี โอ้มันไม่เปิด พี วี พี หน้าที่ลงดันหน้าที่ลงดัน
นี่อยู่เต็มพี่ตรงนี้
เต็มเลยเยอะแยะเลย
เนี่ยเอาทีเดียวเลยสามก่อนดีกว่า จะถึง เดินจีเดินจี
ไปไหนละอยู่นั่น สาดกระสุนใส่มันครับผม
เฮ้ย
นัดเดียวนัดเดียว
พี่มันพี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เรียบร้อยได้ละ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 
พี่เอาซูเปอร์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 
โอเคฮะ
เอามัน
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
พี่ถอย
เคลียร์เจ้าก่อน เคลียร์เจ้าก่อน แหลกครับผม มันแหลก เจ้าทะเลแหลก เรียบร้อย
โอ้พี่หนีแล้ว
ไอ้ซุปเปอร์เปิดด้วยไอ้ซุปเปอร์เปิด
อ่ะโดนโดนโดน
พี่ยังไม่ใช่หยก อ๋อ เรื่องเองนะ เสกเจ้าฮะ เสกเจ้า มันอยู่ใกล้ๆทะเลอย่างงี้เสกเลย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่
พี่ไม่โดนอ่ะ
เอาเลย
ใครก็ได้ฆ่ามันที โหเร็วเกิน
อืม
พี่ไม่โดน พี่ไม่ถึง พี่ยังไม่ถึง ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่มันตายแล้ว
สวย
สแปม
อย่าสแปมโมโย ไม่งั้นไม่งั้นจากอันนี้ โอเค
อย่าสแปมเดี๋ยวโดนแบน
อ่ะ
แบนมันได้แล้วตอนนี้
เอากันพอพอกันเท่านี้ไหมเอ่ย หรือว่าหรือว่าหรือว่าจะล่าต่อดี
แล้วแต่พี่เลย
โอเคฮะ โอเคฮะ คือในที่สุดโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันเลยนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเรามีกันสี่คนเนี่ย เราถล่มเซิร์ฟ เราถล่มเซิร์ฟยับใจละเซิร์ฟได้เลยครับผม เราถล่มเซิร์ฟนี้ทั้งได้ได้ได้หลายเซิร์ฟยับเอ้ยเราถล่มเซิร์ฟนี้ได้หลายเซิร์ฟแล้วครับผม เจอกันใหม่และสดหน้า และขอขอบคุณน้องโอมและน้องโอโอนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ เย้